5 ปีเชื่อมั่นแม่น้อย สินสอดท่วมใจคืนลูก บีบหัวใจเจอถามขายบ้านขายรถไม่ขายตัวใช้หนี้ แม่น้อย โพธิ์งาม เปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มฝ่ามรสุมชีวิตน้อยโพธิ์งาม เผยถึงความปลื้มใจหัวอกแม่ หลังหญิงรฐาลูกสาว เข้าสู่พิธีวิวาห์กับตุลลูกเขย เป็นฝั่งเป็นฝา แม่หมดห่วงเจอคนที่ดี 5 ปีสม่ำเสมอ ส่วนเรื่องสินสอดแม่น้อยเผยว่า สินสอดเขาให้เอง ท่วมใจเลย แม่คืน พี่ตุลมองหน้าแม่เลย หญิงบอกแล้ว เห็นไหมหญิงรู้ใจแม่ยิ่งกว่าใครๆ ทุกคนจะไม่เข้าใจแม่ เราไม่อยากได้อะไรเลย ให้คืนให้ลูก ไม่อยากได้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียว อย่าถามว่ากี่หลัก เอาหลักที่มั่นคงของตุลดีกว่า ขอให้ตุลดูแลหญิงเป็นอย่างดี คือได้ใจแม่ไปเต็มๆตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตอนอวยพรลูกวันแต่งงาน ในใจมั่นใจหญิงมีความสุขแน่นอน แม่น้อยยังได้ย้อนเล่ามรสุมชีวิตเคยติดหนี้เพราะเสียรู้คน เคยโดนทวงเงินแชร์ ตี 5โทรไม่หยุด จนหญิงคว้าโทรศัพท์มาคุยเอง ถ้าทำแบบนี้กับแม่เขาจะมีเวลาทำมาหากินไปใช้หนี้ไหม ตราบใดหญิงยังอยู่หมดแน่นอน เล่าให้ลูกฟัง ก่อนจะแรงกว่านั้น โทรศัพท์มาเป็นไงล่ะขายบ้านขายรถแล้วไม่ขายตัวใช้หนี้ คำนี้มันบีบหัวใจอยากฆ่าตัวตาย บอกทำไมถึงทำร้ายเราขนาดนี้ ขายบ้านขายรถแล้วจะต้องขายตัวใช้หนี้เธอเหรอ แม่น้อยย้อนนาทีมรสุมชีวิตทั้งน้ำตา หญิงก็ทำงานใช้หนี้จนหมด เขายังพูดหญิงหาเงินได้ไม่เท่าครึ่งหนึ่งของแม่ เขารู้ว่าน้อยเลี้ยงเขาดี เป็นแม่คนจะรู้ แม่ภูมิใจลูกมากแค่ไหน เดินร้องไห้ตั้งแต่เช้างานแต่งกระทั่งมืด น้ำตาไหลตลอดยืนจับมือไม่ต้องพูดอะไร รู้อยู่ในใจทำไมเรามาจุดนี้ได้สำเร็จ ที่สำคัญได้ลูกเขยที่ดีมาก แม่ไม่ต้องการอะไรแล้ว ไม่ต้องทำอะไรให้แม่แล้ว พอแล้วลูก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ